ลักษณะที่หนึ่งของมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม นอกจากวรรณกรรมพื้นบ้านแล้ว ยังคงมีภาษา ซึ่งในประเทศไทยมีกลุ่มชนหลากหลายเชื้อชาติ และหลากหลายภาษาอยู่ร่วมกัน ภาษานับเป็นหนึ่งในมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าของชาติ เพราะเป็นอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่มีความสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของแต่ละชุมชน ภาษายังเป็นเครื่องมือที่ใช้สื่อสารในวิถีชีวิต ซึ่งสะท้อนโลกทัศน์ ภูมิปัญญาและวัฒนธรรมของแต่ละกลุ่มชน ทั้งเสียงพูด ตัวอักษร หรือสัญลักษณ์ ภาษาแบ่งออกเป็นสี่ประเภทดังต่อไปนี้ หนึ่ง ภาษาไทย เป็นภาษาประจำชาติ หรือภาษาราชการที่ใช้ในประเทศไทย สอง ภาษาถิ่น เป็นภาษาไทยที่ใช้สื่อสารในแต่ละภูมิภาคได้แก่ ภาษาไทยถิ่นกลาง ภาษาไทยถิ่นอีสาน ภาษาไทยถิ่นเหนือ และภาษาไทยถิ่นใต้ สาม ภาษาชาติพันธุ์ เป็นภาษาที่ใช้สื่อสารในชุมชนท้องถิ่นต่างๆของประเทศไทย เช่น ภาษายะกุร ภาษากอง ภาษากุย ภาษาชอง เป็นต้น สี่ ภาษาสัญลักษณ์ เป็นภาษาที่ใช้ติดต่อสื่อสารด้วยภาษามือ ภาษาท่าทาง อักษร หรือเครื่องหมายต่างๆ ภาษาต่างๆเหล่านี้คือมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ ที่ควรค่าแก่การส่งเสริมและรักษาให้คงอยู่สืบไป ร่วมกันส่งเสริมและรักษามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม โดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม